วิดีโอนี้จะแสดงการทำสำเนาโฟลเดอร์ใน Google Drive โดยปกติแล้วใน Google Drive เนี่ยมันจะไม่มีฟังก์ชันในการทำสำเนาโฟลเดอร์ อย่างเช่นต้องการจะทำสำเนาโฟลเดอร์ Duplicate นะครับ เมื่อเราคลิกเมาส์ขวา มันก็จะไม่มีตัวเลือกในการทำสำเนานะครับ แต่เราจะใช้ลักษณะของการสร้างสำเนาเนื้อหาที่อยู่ในโฟลเดอร์ แล้วก็ไปเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ใหม่นะครับ อย่างเช่น ต้องการจะทำสำเนาโฟลเดอร์ Duplicate นะครับ ให้เราเลือกไฟล์โฟลเดอร์ต่างๆ ที่อยู่ในโฟลเดอร์ Duplicate นะครับ เลือกทั้งหมดเลย จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาแล้วก็เลือกไปที่ทำสำเนา ไฟล์โฟลเดอร์สำเนามันก็จะมีคำว่าสำเนาของอยู่ด้านหน้านะครับ ให้เราเลือกไฟล์ที่มีคำว่าสำเนาของเนี่ยไปเก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์ใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราจะทำสำเนานั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเลือกไฟล์สำเนานะครับ ให้เราคลิกเมาส์ขวา แล้วก็คลิกย้ายไปที่ จากนั้นก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเก็บนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่ได้สร้างโฟลเดอร์เลยนะครับ ให้เรามาคลิกที่โฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้ จากนั้นก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ ในตัวอย่างนี้ก็จะสร้างโฟลเดอร์ชื่อว่า duplicate สอง นะครับ หลังจากที่ตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับ เราคลิกไปที่เครื่องหมายถูกตรงนี้ก็จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ ก็จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ duplicate สอง ขึ้นมาแล้ว จากนั้นให้เราคลิกไปที่ปุ่มย้ายมาที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการย้ายไฟล์สำเนาเนี่ยมาเก็บเอาไว้ที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ไฟล์ที่มีคำว่าสำเนาของก็จะย้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กลับมาที่ Drive ด้านนอกนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่โฟลเดอร์ duplicate สอง เมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะพบกับไฟล์สำเนาต่างๆที่เราย้ายมาคราวนี้ ไฟล์ที่เราทำสำเนาเนี่ยมันจะมีคำว่าสำเนาของนะครับ เราต้องการจะลบเราก็ทำได้นะครับ ให้เราไปติดตั้งส่วนเสริม Bulk Rename File เข้ามานะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราคลิกไปที่ด้านนอกนะครับ แล้วก็ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ก็คือ duplicate สอง เมื่อเราคลิกเลือกไปที่ duplicate สอง แล้วนะครับ ให้เราไปคลิกที่ทางด้านขวานะครับ ไปคลิกที่ไอคอนส่วนเสริม Bulk Rename File จากนั้นเราก็ป้อนคำว่าสำเนาของในช่อง Enter the search text to look for here นะครับ เราก็คลิกไป แล้วก็พิมพ์คำว่าสำเนาของแล้วก็วรรคนะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่ม Start เมื่อเปลี่ยนชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดไปที่โฟลเดอร์ duplicate สอง เราก็จะพบว่าคำว่าสำเนาของนั้นถูกลบออกจากชื่อไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อเราเปิดไปที่โฟลเดอร์ duplicate สอง ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ และเมื่อกลับไปที่โฟลเดอร์ต้นฉบับครับ ก็จะมีไฟล์เหมือนเหมือนกันในจำนวนที่เท่ากันนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการสร้างสำเนาโฟลเดอร์ใน Google Drive